เนาะ มาหาอุ้ยทอง หมอตำแย
อ้ายแต่แม่นงามเด้
เออ
งามเด้แม่ดมจังบัด
ฮะ
หัง หัง
ไปดึงสาย อันนั้นคอ
เอาฟอนทำแม่เบิ่งเอาตึงๆตะตึงๆอ้อจะแม่นแข็งเนาะสู
แข็งแหละ
แม่นจะไปแข็งให้อีนาง
<laughs> คนแข็งแล้วเอาไปบิดโอ้ยไปบิดตาอุ้ยเฮ้ย
ตะตึงๆตะตึงๆโอ้ยแม่กับตายแม่ก็ได้สักเอามาพ้นนิ่งแบบมาล้มอีกมื้อซื่อ
ล้มบ่เดี๋ยวนี้
ย่าง
ล้มอยู่กันเหรอ
ล้มนำนี่แหละย่าง
อ๋อย่างไปเลาะเฮ้ยบ่อาบน้ำเพิ่งกับไกลแท้เนาะ
เอ้ยจะมัน
อยู่นี่มันบ่ได้มีห้องน้ำมันดอกเฮือนหลังนี่หรอ
บ่มันบ่ได้เฮ็ด
อ๋อ
อุบาทเอาสู
<laughs> บ่ได้กินนมแม่เลย <laughs> เออ
ไปค่ะ
อยู่กับอุ้ยเหรอลูก บ่ได้มาหาตั้งแต่พุ่นเนาะ ตั้งแต่จงรถเข็นมา
ก็หาแนวมาซ่อยกูได้ไหม กูโลนะตายแล้วนี่นะ เฮ็ดตึกบ่ได้เลย
หา
บ่เห็นเหรอ ยู้ไปหาเงินมาซ่อยกูได้เลย สิปัดก็ยังซ่อย
โอ้ย เซาเบิดเลยเด้ <laughs> บ่มีละเนี่ย ซ่อยเจ้าของอยู่นี่
โอ้ ลูกหล่า
อันนี้ซ่อยเจ้าของแล้วนี่
ป้า เพิ่นนี่เก่งขนาดเนาะ
หาเงินซื้อนมนี่แต่ละเดือนนี่ก็เดือนชนเดือนแล้วนี่ฮะ
กินนม
กินนม กินนม กินนม
นั่งรอสู
ยัง กำลังหัด กำลังอันนั้นอยู่
กูเอาลอกๆ มาก่อนเด้อ
สู้ๆ ไว้หาได้ ก็คือนั่งได้ดนอยู่ เออ หั่นแหละ แบบนั้นแหละ
โอ้ย อีนายขันน่ะตายเองนะเหลือเนาะ
เป็นตา
เพิ่นขึ้นฮอด
<laughs>
อีแทนดีเอ้ย อีนางแทนดีเอ้ย ว่าเพิ่น
บ่มา มันก็ โอ้ เขาบ่เอามาให้เบิ่งแน่นอน ต้องเอามาเพิ่นละน้อยได้ จักอันนี้ก็ถ้าบ่ออกจากเฮือนนี่กันยากตอนแลงก็ได้ เผื่อเพิ่นสินอน ก็ต้องเอาออกมาให้เหนื่อยก่อน
โอ้ เพิ่นนี่แข็งขนาดเด้อ แข็งแรงขนาด
เบิ่งโชว์พุงแล้วฮะ
แข็งแรงขนาด
เอาหันหน้าไปหาอุ้ยเลยแม่ หันหน้าไปเบิ่งอุ้ยเลยแม่
บ่แคคนเนาะสู
เดี๋ยวก็แล่นละบัดนี้ฮะ จักหน่อยกันลุกแล อันนี้กำลังหัด กำลังหัดนั่งก่อนตอนนี้ฮะ อันนี้เพิ่นมักให้ได้กับผมอ่ะ อุ้ยฮะ
เอ้ย เพิ่นอยากเอาแก้มพี้นะ เพิ่นอยากหยุมแก้ม
ย่างตาอุ้ยเลย
เพิ่นน่ะมาย่างพุ้นน่ะ โอ้ย โอ้ย หนัง
โอ้ มันนักเลงกันเลยนี่ คือขี่จักรยาน
คนเก่งอันนี้หั่น เก่งแต่แค่น้อยหนัง เก่งเด้อ จริงๆ กะจริงๆ
แถวนี้มีนักเลงหลายเนาะนี่เนาะ นักเลงน้อยนี่พุ้นน่ะ ป๊าด บางที
เก่งๆ กะเก่งๆ โอ้ยคำ
คำมอดได้เล่น แสดงมายากลเหรอ แสดงอันนั้นเหรอ
จะไปแข่งแท้
แสดงหนังเหรอ พุ้นน่ะ
ฮะ มีแต่คนเก่งๆ กินนมแม่ดอกยังแข็ง
พุ้นน่ะ เก่งแน่พุ้นน่ะ ป๊าด พุ้นน่ะ ป้าสิไป เอา
เจ้าอยู่นะ
มาชวนคนบาดนี้
เด้อ เอ็ดตึกขึ้นฮอดตลาดเพิ่น เพิ่นเว้า ไปทางเหนือก็ได้ เฮ้ย หลานมันอาหารเด้วะ เขาบ่จะเคยบายว่าซั่น นั่นแหละมันขี้ร้ายหลาย เขาบ่เคยบายเด้วะ พ่อเฒ่าเพิ่นแน่นอนน่ะตายได้ สาวแสนดี อีนางแสนดีแหละ พ่อเฒ่าเพิ่นว่าอีนาง
อมมืออีกแล้ว ว้าย
เด็กน้อยอมมือเขาว่ามันฮู้
มันฮู้อันนี้เหรอ อันนี้เหรอลูก <laughs> คู่มื้อนี่จำหน้าพ่อหน้าแม่แล้วไปไสก็ยากได้ ถ้าบ่ลี้ไป
เออ
ไห้นำ ได้เห็นได้ยินเสียงนี่
อีกระเริ่มหั้นจนกิ่ว
กินมือหั้นเหรอ ป่า หาใส่กินไปเรื่อยๆ ซะ เอาเด็กน้อยสองตัวนี่ เมเตอร์นี่ขี่จักรยานอ้อมเฮือน นี่แม่นเขาดูเนาะ มึงแม่
เบิดมื้อเบิดเว็นแนวนี้แหละ กูเป็นวิน
หยุดเถอะ ปิดเทอมแล้วติ
โอ้ย แม่เบิ่งลูกหลานอีแม่ จักหน่อยแม่ก็อุ้มบ่แพ้เลย โพดเนาะสู
โอ้ ก็บ่ให้อุ้มเลย นั่งได้เลยนี่ จักหน่อยนี่ ย่างแล้วได้แล้ววันนี้
กูเลยว่าน่ะบ่เป็นแนวนี้เอ๊ะ
มาเทื่อก่อนติ
เปเล็บเฟบดัง แต่มันน่ะอ้วนยังว่าเพิ่นนี่หั่น คือพ่อมันหั่นแหละ
เบิ่งขาเลยนี่ หน้าตาก็คือกับข้อยอยู่นี่ เบิ่งดู
ก็คือพ่อมันหั่นแหละ
คือกันเนาะ เบิ่งในรูปน้อยๆ ก็คือแท้ โดยเฉพาะยามอ้าปากนะ กินมือไว้เลย กินเบิด โอ้
อมอุ้มแม่
บอกอุ้ยสา มันเมื่อไหร่สิเมือ นึ่งข้าวให้อุ้ยเถิงนะบาดนี้ แนวกินยังบ่ได้อยู่ จักสิกินหยัง
อันเพิ่นก็ไปได้อยู่ แต่ว่าน่ะไข้ก่อนแม่ แม่เว้า
โอ้ย มันมีแต่ไปโรงพยาบาลนั่นก็ได้
อันแม่หันหานเจอออกตี 1 โอ้ ตี 3 หานเจอบ่ลง เอิก เอิกอยู่ รถออกมาเอิ้นบักเปียบก็เอิ้นบ่ออก อีปีมันรถนั่งอยู่เฮือนมันรถเห็นมันกวักมือเอามันน่ะตายแล้ววะ ตาค้างตาเหลือกจักเป็นเตือ
เจ้าฮะ ป่านักวันนั้นเหรอนี่
เออ ก็ไปโรงพยาบาล
อ๋อ ไปโรงพยาบาล
ก็มาเอารถฉุกเฉินไปโรงพยาบาลแล้วแม่ก็ได้ รถฉุกเฉินไปโรงพยาบาล รถไปฮอดบ้านโคกมาล้ม มันหานจือลง ลงท้อง
ก็เลยไข้มาเหรอ
ก็ไข้มา ก็ไปบอกเขาแล้วว่า ตับก็ดี ปอดก็ดีเด้อยาย เครื่องในเจ้าก็ดีเบิด ตับไตไส้พุงเจ้าก็ดีเบิด เจ้าเป็นเต๋อ เขาเว้าหั่น เจ้าอย่าล้มเด้อ เขาบอกหั่น เจ้าค่อยไปค่อยมาเด้อ ได้ 3 มื้อ มื้อที่ 4 ก็ล้มพรวดลงหั่นแหละ แล้วย้อนเอาทางนี้ลง บ่แม่นหงาย
เรามาย่างเอาบ่นี่เหรอ
ก็มาย่างกับแม่มึงหั่นแหละ
เพิ่นมาย่างฮะ อ๋อ
มาย่างกับค่ำมาก็เอานายมะไปนี่จ้ะ
อ๋อ จะบอกอุ้ยซะเด้อบัดนี้
เมือซะเด้อลูกหลานเด้อ
เมือก็เด้ออุ้ยเด้อ เซาเร็วๆ เด้อ สุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อ
นายถึงกับแพ้นาง
เออ ไปหาเพิ่นคู่มื้อเพิ่นก็อุ้มบ่ได้แล้วนี่ <laughs> ผู้ใดก็อุ้มนานบ่ได้นี่ฮะ
เออ มันใหญ่ได้สุ
เออ บ๊ายบาย เมือก็เด้ออุ้ย
เออ ไปเมือลูกหลาน เมือเลย
อยู่ดีมีแฮง